สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลและชาวลัคนาตุลทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องการดาพยากรณ์ จะเจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2566 ของชาวราศีตุลชาวธาตุลม ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนหรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลโดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำพยากรณ์ที่ออกมาอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้ทุกคนรับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากหรือกังวลจนเกินไปเพียงแต่เราก็ต้องระมัดระวังตัวไว้บ้าง นำข้อคิดดีๆ คำแนะนำที่ดีของอาจารย์ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณให้มากที่สุด ดวงจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน อย่าเอาชีวิตของเราไปฝากกับโชคชะตามากเกินไป แต่จงศรัทธาจากการกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรเราก็จะได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Energetic movement inside Sustenance หนึ่งดาบนะคะ 6ไม้เท้า 4ถ้วย The World 9ไม้เท้า Hermit 7 ดาบ High Priestess Devil นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย 4 ไม้เท้า เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องมีความทุ่มเทพยายามเป็นอย่างมากนะคะ ยังคงมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคให้ต้องฝ่าฟัน ก็ขอให้มีความอดทนแล้วก็ไม่ยอมแพ้ ก็จะทำให้คุณผ่านมันไปได้นะคะ เป็นเดือนแห่งการต่อสู้ฝ่าฟัน คุณไม่เคยยอมแพ้กับโชคชะตานะ ยังคงเดินหน้าทำสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณก็ยังมีความเชื่อกับตัวเองเสมอนะคะ ว่าการทำดีในวันนี้มันก็จะส่งผลดีต่ออนาคตของคุณด้วย ชาวราศีตุลเรียนรู้แล้วก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้ดีนะคะ และคุณก็ยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีของคนรอบข้าง มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น แต่ก็พยายามช่วยเท่าที่เราช่วยได้นะ อย่าช่วยใครเกินกำลังของตัวเอง มิฉะนั้นคุณจะเดือดร้อนได้นะคะ ช่วยเท่าที่จะมีความเป็นไปได้ แล้วก็ชีวิตช่วงนี้อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการแข่งขัน การชิงดีชิงเด่น ช่วงชิงโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการทำงาน การทำมาหากิน ช่วงชิงตำแหน่งแข่งกันสร้างผลงาน ชีวิตคนเราอ่ะมันเลี่ยงไม่ได้นะคะ เรื่องการแข่งขันเนี่ย หรือการถูกเปรียบเทียบต่างๆนะคะ ก็ขอให้คุณทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถทำเต็มที่ของเรานะ ยังไงก็มีโอกาสทำสำเร็จได้ชัยชนะอย่างแน่นอนนะคะ ก่อนที่เราจะได้ดีมันก็ต้องมีอุปสรรคมีบททดสอบเข้ามาอยู่เสมอ ถ้าผ่านไปได้อะชีวิตจะก้าวหน้าอย่างแน่นอน จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ คิดดีทำดีเข้าไว้ ไม่คิดร้ายกับใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อยู่ในศีลธรรม อาจารย์เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอน แล้วก็เป็นช่วงที่คุณต้องแสดงความสามารถให้เต็มที่ มีดีอะไรก็ต้องงัดเอาออกมาใช้ให้หมดนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ใช้ความรู้เก่าๆ ความชำนาญในด้านต่างๆ ที่เราอาจจะไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ ก็ปัดฝุ่นเอาออกมาใช้ใหม่นะ ได้ทำในสิ่งที่คุณมีความถนัดมากขึ้น และสิ่งใดก็ตามที่คุณตั้งใจทำมาโดยตลอด พยายามทำมานานแล้ว ทำมาหลายครั้งแล้ว ก็ใกล้ที่จะสำเร็จนะคะ ก็ขอให้ทนอีกนิดนะ รออีกหน่อย ไม่นานคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอนนะคะ การทำอะไรซ้ำๆย้ำๆอยู่อย่างนั้น จะทำให้เกิดความชำนาญ เกิดทักษะที่ดี ใครที่คิดว่าตัวเองไม่เก่ง ทำอะไรช้า หัวช้า ก็อย่าหมดกำลังใจนะ ก็ต้องทำบ่อยๆนะคะ ทำให้มากกว่าคนอื่น ขยันให้มากกว่าเขานะ ในเมื่อเราไม่มีพรสวรรค์ เราก็ต้องใช้พรแสวงนี่แหละนะคะ ขยันเข้าไว้ แม้มันไม่ได้การันตีว่าขยันแล้วจะรวย แต่อย่างน้อยคนขยันก็ไม่มีวันอดตายนะคะ และความสำเร็จมันไม่ได้มาจากพรสวรรค์อย่างเดียว มันก็ต้องมีพรแสวงควบคู่กันไปด้วย แล้วก็ตัวคุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นจะทำให้คุณมีชื่อเสียง ทำให้คุณได้รับการยอมรับ คุณจะมีสติปัญญาที่ดีนะคะ ความจำดี มีความคิดสร้างสรรค์ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะงานออกแบบต่างๆ เกี่ยวกับความสวยความงามนะ งานแฟชั่นนะคะ เสื้อผ้าเครื่องประดับก็จะประสบความสำเร็จดี จะมีคนมาซื้อผลงานของคุณมากมาย เป็นช่วงที่คุณจะมีการวางแผนชีวิตที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะ วางแผนการทำมาหากินนะ ทำธุรกิจที่คุณสนใจ ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวของคุณเอง หรือกำลังคิดพัฒนาสิ่งที่คุณทำอยู่ ให้มีความก้าวหน้า มีความเติบโตมากขึ้นนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความทุ่มเท มุมานะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ซึ่งจากการเปิดไพ่ก็มีแนวโน้มที่คุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการสูงมากๆ มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี คุณพยายามจัดสรรชีวิตของตัวเองให้ลงตัวมากขึ้น อยากสร้างฐานะความเป็นอยู่ให้มั่นคงนะคะ ได้ไปจากสิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ดี ไปสู่สิ่งใหม่ๆที่จะนำพาให้ชีวิตของคุณดูมีอนาคตมากขึ้น มีการปรับปรุงตัวเองให้มีจิตใจที่เข้มแข็งไม่อ่อนแอเหมือนที่ผ่านมา เพราะคุณก็รู้แล้วนะคะว่าความอ่อนแอมันไม่มีประโยชน์ คนคนเก่าเมื่อวานได้หายไปแล้วนะแต่จะเป็นคนใหม่ที่สดใสมีความสุข มีความแข็งแกร่งเข้มแข็งกว่าเดิม จากประสบการณ์ที่คุณเจอคนมาเยอะนะคะ มันก็ทำให้คุณมีเซนส์ในการมองคนออก ว่าคนไหนมาดีมาไม่ดี เราควรจะวางตัวอย่างไง ควรพูดประมาณไหนนะคะ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะค่อยๆสอนตัวคุณเอง คุณจะเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเอง ก็จะมีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ลองใช้ชีวิตใหม่ๆที่มันดูน่าตื่นเต้น มีความท้าทาย คุณจะมีไอเดียที่ดีในการหาเงินนะคะ มีวิธีคิดที่ไม่เหมือนใคร มีความแปลกใหม่นะ จะเจอช่องทางในการหาเงินมากขึ้น คุณจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในชีวิต เหมือนดวงเปิดฟ้าเปิดทางนะ เปิดรับแต่สิ่งดีๆเข้ามา จะมีทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวเองนะคะ มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดิน เรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือใครที่ทำงานด้านนี้จะโดดเด่นดีมากๆ จะประสบความสำเร็จดังที่คาดหวังเอาไว้นะคะ อยากขายก็จะได้ขาย ปล่อยเช่าก็จะมีคนมาเช่า จะสร้างเงินก้อนโตให้กับคุณ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศในช่วงนี้ก็ดีมากๆนะคะ การใช้ภาษาธุรกิจท่องเที่ยวก็บูมมากๆเลยในช่วงนี้ เป็นช่วงกอบโกยเงินของคุณเลยก็ว่าได้ ยามเหนื่อยล้าท้อแท้หมดพลัง คุณจะได้กำลังใจที่ดีจากคนรักจากคนในครอบครัว ก็เป็นแรง support ที่ดีมากๆ ทำให้คุณมีแรงฮึดสู้ชีวิตต่อไป ครอบครัวก็รักใคร่กลมเกลียวกันดีนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหามันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี คุณจะสามารถแก้ไขหรือทางออกหรือหาทางออกของปัญหานั้นได้อย่างง่ายดาย ขอเพียงมีสติให้มากๆ แล้วก็พยายาม เสพแต่สิ่งดีๆนะคะอยู่กับคนคิดบวกอย่าอยู่กับคนที่คิดแต่เรื่องลบๆนะคะเราอยู่กับคนแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้นหากคุณกระทำความดีมาโดยตลอดสิ่งดีๆต่างๆก็จะเข้ามาหาคุณมากมายแต่ถ้าทำไม่ดีก็ต้องเตรียมรับผลเสียที่จะตามมาคุณเป็นคนที่ทำชั่วไม่ขึ้นหรอกนะคะทำดีไว้เถอะนะผลบุญจะหนุนนำให้ชีวิตของคุณเจอหนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะคะหากคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตอยากได้ดีก็อย่าขี้เกียจแม้บางอารมณ์มีความขยันอยากทำบางทีขี้เกียจไม่อยากทำแล้วนะมันมีอารมณ์ความสับสนเกิดขึ้นอยู่ในใจตลอดเวลานะคะมันก็เป็นเรื่องปกติแหละของมนุษย์เราก็พยายามหาแรงบันดาลใจดีๆกระตุ้นตัวเองอยู่เสมอทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จอย่าขี้เกียจนะคะจงขยันหมั่นเพียรเหนื่อยตอนนี้แต่จะสุขสบายในภายภาคหน้าความพยายามไม่เคยทำให้ใครพ่ายแพ้แต่ความท้อแท้ก็ไม่เคยทำให้ใครชนะสู้ๆนะคะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลทุกๆท่านนี่ก็เป็นดวงโดยรวมของชาวราศีตุลสำหรับเดือนนี้ เดี๋ยวมาต่อในเรื่องของการงานนะคะ Temperance นะคะ1เหรียญ Judgment 8ไม้เท้า 5ไม้เท้านะคะเรื่องของการงานของชาวราศีตุลการทำงานในเดือนนี้ค่อนข้างราบรื่นดีนะคะงานที่ทำอยู่จะก้าวหน้านะอาชีพของคุณจะมั่นคงใครทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติการใช้ภาษาต่างๆงานด้านเทคโนโลยีการสื่อสารการขนส่งคมนาคมขายของกินของใช้นะขายเครื่องประดับตกแต่งอาชีพเหล่านี้ก็โดดเด่นแล้วก็จะสำเร็จเป็นอย่างดีสินค้าได้รับความนิยมมีชื่อเสียงสร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำหรือคุณทำงานหลายอย่างนะคะทำอาชีพหลักแล้วก็ทำอาชีพเสริมด้วยไม่ชอบอยู่นิ่งหาความรู้ใส่ตัวอยู่เสมอหาอะไรทำอยู่เรื่อยๆนะคะถ้าคุณจะทำงานเสริมควบคู่กับงานประจำก็ต้องจัดสรรเรื่องเวลาให้ดีอย่าให้กระทบกับงานประจำนะคะก็เป็นเดือนที่จะมีโอกาสงานดีๆเข้ามาเสนอให้คุณได้ทำได้แสดงความรู้ความสามารถเราก็ต้องโชว์ศักยภาพของเราให้เต็มที่ให้ทุกคนได้ประจักษ์ในความสามารถของเราเอาให้ทึ่งกันไปเลยนะคะอยากดูถูกเราดีนะคนเรามันก็ต้องเติบโตนะคะจะนั่งทำงานเฉยๆรอเงินเดือนออกอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้ต้องหาหนทางเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองจะย่ำอยู่กับที่มันก็ไม่ได้นะคะเมื่อเวลาผ่านไปเดี๋ยวเราจะมานั่งนึกเสียดายภายหลังนะลูกนี้ทำซะตั้งนานแล้วนะคะแต่ก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ก็ต้องทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเมื่อโอกาสมาเราก็ต้องคว้ามันเอาไว้ แล้วก็จะมีในเรื่องของการโยกย้ายนะคะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่ ได้มีการปรับตำแหน่งนะ การประสานงาน การติดต่องานต่างๆ ก็ต้องพยายามพูดจาดีๆต่อกันนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน อาจจะมีความคิดเห็นต่าง มีความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งทำงานที่ไหนก็ต้องเจอแบบนี้กันหมดนะคะ ยิ่งต้องทำงานกับคนหมู่มากนะ เราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน หลายคนมันก็หลายความคิดนะคะ ทุกคนย่อมมีจุดยืน มีความคิดที่ดีและไม่ดีแตกต่างกันไป ก็หาความลงตัว หาความพอดี ดึงสิ่งที่ดีมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเรา สิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำตามนะคะ แล้วก็พยายามผูกมิตรกับเพื่อนร่วมงานกับลูกน้อง ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้นะคะ เอารอยยิ้มของเรานี่แหละนะ ยิ้มสู้ มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงานก็จะช่วยให้การทำงานราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สำเร็จได้ตามเป้าหมาย ใครที่กำลังจะหางานใหม่ก็มีโอกาสได้งานที่มั่นคง มีโอกาสเติบโตกับที่ใหม่ ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจก็เจริญก้าวหน้านะคะ มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เจอช่องทางในการทำธุรกิจใหม่ๆอีกด้วย ธุรกิจของคุณอยู่ได้นะ แม้จะมีคู่แข่งเยอะนะคะ มีการแข่งขันเยอะแต่ ธุรกิจของคุณก็ยังสามารถยืนหยัดได้ดี แล้วก็มีโอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามา มากมายเลยนะคะ ก็ล้วนแล้วมาจากการที่คุณไขว่คว้าด้วยตัวของคุณเอง การที่คุณกล้าคิดกล้าทำนะ ทำอะไรทำจริงไม่หยุดกลางคัน ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของการเรียนนะคะ ช่วงนี้การเรียนก็ค่อนข้างดี แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณด้วยแหละ ถ้าคุณมีความพยายามมากๆนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน แต่ถ้าเราพยายามน้อยนะ ขี้เกียจไม่ตั้งใจเรียน ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นช้านะคะ มันก็เป็นไปตาม การกระทำของตัวเราเอง หากคุณมีเป้าหมายอยากสอบให้ได้คะแนนดีๆ อยากได้เกรดสูงๆ ก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ ตั้งใจเรียนให้มากๆ รับรองว่าสอบได้คะแนนเป็นที่น่าพอใจอย่างแน่นอน ความพยายามที่มากพอจะตอบแทนด้วยความสำเร็จเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่การกระทำ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ อาจารย์เชื่อนะคะว่าคุณสามารถทำได้ ห้ามขี้เกียจเป็นอันขาดนะคะ ต้องขยันให้มากๆ เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการเงิน คิงถือเหรียญนะคะ 1ไม้เท้า Empress เด็กถือเหรียญ The Sun นะคะ เรื่องของการเงินของชาวราศีตุล ก็ถือว่าเป็นจังหวะการทำเงินที่ดีมากๆนะคะ ใครที่รอเงินรอคอยผลประโยชน์ที่คุณได้ลงทุนไว้ก่อนหน้านี้ น่าจะถึงเวลาที่สิ่งนั้นเริ่มจะทำเงินให้กับคุณแล้ว ถึงเวลาคว้าเงินนะคะ จะได้ผลกำไรที่คุณได้ทุ่มเททำด้วยความตั้งใจ จะมีเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง เพราะคุณก็ลงทุนทำอะไรไว้เยอะนะ เหมือนหว่านเมล็ดเพื่อรอให้ต้นไม้โต กว่าจะโตก็ต้องใช้เวลานะคะ การอดทนรอไม่เสียเปล่า บทจะมีเงินเข้ามาก็มากมายจนนับไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียว เงินเริ่มผลิดอกออกผลให้กับคุณได้ชื่นใจนะ มีเงินเข้ามาเยอะทีเดียว แต่ยังไงซะก็ยังมีหนี้สินที่คุณจำเป็นต้องจ่ายนะคะ ก็ต้องจ่ายต้องเคลียร์นะ ต้องจัดสรรให้ดี ถ้าเรามีระเบียบวินัยในการใช้จ่ายเงิน ก็มีโอกาสที่หนี้สินจะหมดไปได้ แต่เราก็ต้องไม่ไปก่อหนี้เพิ่มด้วยนะคะ ทำอะไรก็ทำแต่พอตัวนะ ไม่ใช้จ่ายเงินเกินกำลัง แม้คุณจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เก่งอยู่เหมือนกัน ยังไงก็วางแผนการเงินให้ดีๆ คิดให้รอบคอบก่อนที่จะควักเงินของเราออกไปนะคะ ถ้าวางแผนการเงินดีๆนะ มีเงินเก็บแน่นอน ช่วงนี้ก็จะใช้เงินไปกับการซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ ใช้เงินไปกับการเดินทาง การท่องเที่ยว ใช้เงินไปกับสิ่งที่จะให้ประโยชน์กับคุณในอนาคต บางคนซื้อรถเพื่อมาขับขายของนะคะ เอามาทำมาหากินนะ สร้างรายได้ก็ซื้อได้นะคะ แต่หากไม่จำเป็นต้องใช้นะ ก็อย่าเพิ่งซื้อเลยนะคะ มีรถ1คัน ค่าใช้จ่ายมันไม่ใช่น้อยๆเลย ก็คิดให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกเยอะเลย ทั้งการ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกกับหลานบริวาร ค่าใช้จ่ายในครอบครัว บางคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักทั้งหลายน้องหมาน้องแมว ก็ใช้เงินนะค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน การจะใช้เงินซื้อความสุข ถ้ามันไม่แพงเกินไปหรือเยอะเกินไปก็จ่ายไปเถอะนะคะ เพื่อความสุขของตัวเราเอง แล้วก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นจากอาชีพเสริมนะคะ งานเสริมนะก็ยังคงเป็นช่องทางในการที่คุณจะมีเงินเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะมาในรูปแบบของอาจจะเป็นค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นต่างๆ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มีใช้จ่ายค่อนข้างที่จะคล่องมืออยู่เหมือนกันในเดือนนี้ การเงินก็ถือว่าโอเค เพียงแต่ว่าต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินเกินตัว ถ้าระวังตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณ การจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ลงทุนแบบยืดหยุ่นดูจังหวะดีๆนะ ไม่จำเป็นต้องทุ่มสุดตัว ก็ต้องเซฟตัวเองไว้บ้าง ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะ ของชาวราศีตุลนะ ก็พอมีบ้างเล็กๆน้อยๆ โชคลาภมาจากผู้หญิงนะคะ คุณมีดวงนารีอุปถัมภ์อาจจะเป็นคุณแม่เป็นป้าน้าอาหรือแฟนของคุณเองก็ได้นะคะ หากต้องการความช่วยเหลือเรื่องเงิน พวกเขาเหล่านั้นจะช่วยคุณได้นะ จะขอเงินไปลงทุนอะไรนี่ให้หมดเลยนะคะ แต่ก็ต้องทำตัวให้ดีๆนะ เชื่อฟังคำสั่งขออะไรก็จะได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อในเรื่องของความรักคนมีคู่ The Moon นะคะ10 เหรียญ 3 ไม้เท้า 1 ถ้วย Queen of Wands นะคะ ความรักของคนมีคู่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้ว ความรักของคนมีคู่ก็ยังรักกันดีนะคะ เป็นคู่ชีวิตที่ดีต่อกัน แม้บางครั้งอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันอยู่บ้างนะ มีงอนกันผิดใจกัน ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของคู่รักที่มักจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นเสมอ แต่คู่รักชาวราศีตุลก็ยังสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่น ในเดือนนี้คุณสองคนมีความคิดอยากจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ มีการลงทุนลงแรงทำบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ที่ดีร่วมกันในอนาคต อาจจะซื้อบ้านซื้อรถด้วยกันนะเร่งสร้างเนื้อสร้างตัว มีเป้าหมายชีวิตที่เหมือนกัน ปัญหาชีวิตคู่ของคุณก็ค่อนข้างน้อยนะคะ ส่วนมากก็จะมาจากคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวซะมากกว่า แต่ถ้าปล่อยผ่านไปไม่คิดอะไรมากก็จะไม่มีอะไร คุณสองคนอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจนะคะ อยู่กันแบบเรียบง่าย ยังเป็นคู่รักที่เกื้อหนุนส่งเสริมดวงชะตากันดีมากๆ เป็นความรักที่ดีในระยะยาวเลยทีเดียว คู่ไหนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมเรื่องเงิน อาจจะต้องเลื่อนไปก่อนนะคะ พร้อมเมื่อไหร่นี่ค่อยแต่ง เพราะว่าต่างคนก็ต่างมุ่งมั่นทำมาหากินเพื่อสร้างอนาคต ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ในการใช้ชีวิตคู่มากสักเท่าไหร่ ก็ให้อิสระแก่กันและกันนะ เห็นอกเห็นใจกัน ส่วนคู่รักที่เพิ่งคบหากันได้ไม่นานนะคะ ความรักก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละนิดทีละน้อย ได้เปิดเผยความรู้สึกที่ดีต่อกันมากขึ้น มีแนวโน้มที่จะได้คบหาดูใจกันต่อไป ส่วนคู่ที่แต่งงานกันแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันสักเท่าไหร่ เพราะต่างก็มุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองนะ มุ่งมั่นทำงาน ยังไงก็หาเวลาให้กันและกันบ้างนะคะ อย่าให้ความรักจืดจางเป็นอันขาด เพิ่มความรักความห่วงใยคอยเป็นกำลังใจให้กัน ก็ถือว่าเป็นยาชูกำลังที่ดีมากๆสำหรับชีวิตคู่ในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อที่ความรักคนโสด เด็กถือถ้วยนะคะ Tower 6 ถ้วย Strength อัศวินถือเหรียญความรักของคนโสดนะคะ ดวงความรักของคุณโดดเด่นเลยทีเดียว มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะ จะได้รู้จักคนใหม่ๆ รวมทั้งคนในอดีตก็จะหวนกลับมาให้ได้เจอกันอีกครั้ง มาคุยกัน มามอบความรู้สึกดีๆให้กัน อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนที่เราเคยรู้จักที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะคะ เหมือนบุญวาสนาได้พัดผ่านมาให้คนสองคนได้มาเจอกันในเวลาที่เหมาะสม ได้รู้จักพูดคุยใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น หรือจะเป็นคนที่เคยเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็กได้มาทำงานด้วยกันจนก่อเกิดเป็นความรักก็ได้ ก็พลังงานความรักเก่าๆไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเก่าเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่เราแอบปิ๊งแอบชอบตั้งแต่เด็ก จะเป็นคนที่ใช่ในปัจจุบันก็ได้ หรือคนโสดชาวราศีตุลบางคนปิดกั้นหัวใจตัวเองมาโดยตลอด เพราะยังทำใจลืมคนเก่านะ ลืมแฟนเก่าไม่ได้ ก็ยังคงยึดติดกับรักครั้งเก่า ยัง move on ไม่ได้สักทีนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเราก็ยังไม่พร้อมมีใครเข้ามาในตอนนี้ ยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครนะ ดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยนะคะ ก็ขอรักษาจิตใจให้เข้มแข็งกว่านี้ก่อน ขออยู่กับตัวเองนะ เป็นโสดไปก่อนก็ได้ ซึ่งความโสดมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ ก็มีความสุขด้วยซ้ำไปนะ ไม่ต้องไปคอยยึดติดอยู่กับใคร อยากทำอะไรก็ได้ทำ แต่ถ้ามีความรักดีๆเข้ามาก็จงรับไว้พิจารณา คนที่ใช่จะทำให้คุณมีความสุข เอาเป็นว่าถ้าคุณอยู่กับใครแล้วมีความสุขเขาคนนั้นก็จะสามารถดูแลคุณได้ รักคุณเข้าใจคุณไม่ทำให้คุณเสียใจ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ และเวลาจะช่วยคัดสรรคนดีๆให้อยู่กับคุณ คนที่ใช่ยังไงมันก็ใช่ แม้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก็จะคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แต่ถ้ายังไม่เจอเราก็อยู่เป็นโสดของเราไปอย่างนี้แหละนะคะ อาจจะมีเหงาบ้างก็ไม่เป็นไรนะ มันก็แค่ความรู้สึกเพียงแป๊บเดียว เดี๋ยวก็หาย เพราะคนก็มีอะไรต่อมีอะไรให้ทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ดีกว่าจะมาจดจ่อในเรื่องของความรักมากเกินไป ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะ ทำให้ตัวเองมีคุณค่า ความมีเสน่ห์ในตัวคุณก็จะดึงดูดคนดีๆให้เข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพ ราชินีถือถ้วยนะคะ The Star 9เหรียญ ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องอาหารการกินนะคะ เพราะว่ามีความสุขกับการกินเหลือเกิน ระวังน้ำหนักจะขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าขึ้นเนี่ยมันก็จะลดยาก พยายามกินให้เป็นเวลานะคะ อย่ากินตามใจปาก แล้วก็ระวังเรื่องของลำไส้นะ โรคเบาหวาน ควรงดอาหารที่มีน้ำตาลสูงนะคะ พวกของมันของทอด ลดลงมาบ้างก็จะดีนะ ร่างกายเราเหมือนเป็นแหล่งสะสมไขมัน มันจะทำให้เกิดโรคระยะยาวได้นะคะ สุขภาพอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ห่วงแค่เรื่องอ้วนนะ เรื่องน้ำหนักเพิ่มนี่แหละนะคะ ก็ควรหาเวลาออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายเบาๆก็ได้นะคะ อย่างเช่นเล่นโยคะนะคะ ควบคู่ไปกับการเลือกทานอาหารด้วยนะ ทานอาหารที่มันมีประโยชน์มากขึ้น เน้นผัก เน้นผลไม้นะคะ ก็เป็นเดือนที่คุณต้องดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างถูกวิธี อย่าทำตามใจตัวเองตามอารมณ์นะ โรคภัยไข้เจ็บมักจะเกิดจากการกระทำของตัวคุณเอง นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีตุลและชาวลัคนาตุลสำหรับเดือนนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน ก็อยากให้เข้ามาฟังกันเยอะๆนะคะ มารับพลังบวกร่วมกัน ใครที่กำลังหมดพลังหมดไฟกับการใช้ชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างกำลังใจ ให้คุณมีแรงต่อสู้ชีวิต มีแรงขับเคลื่อนก้าวไปข้างหน้า ใครที่มีพลังชีวิตที่ดี ความรู้สึกที่ดีก็แบ่งปันส่งต่อให้กับคนอื่น ให้คนรอบตัวบ้าง ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้ แล้วโลกใบนี้ก็จะมีความน่าอยู่มากขึ้น สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านมีความสุขกายสบายใจ เกิดความโชคดีทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่น สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ เจอกันใหม่ในเดือนหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ